โหลว่าไงเบ้
เออตีขึ้นไปเล่นบาสหน่อยดิขาดคนหนึ่งว่ะ
อืมได้ดิเดี๋ยวกูขึ้นไป ผมตี เด็กเชียร์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตมาอย่างสุจริต แต่บางครั้งความไม่สุจริตก็อยู่รอบตัวเรา โอ้ย
เฮ้ยตีเป็นไรปะวะเพื่อน
นี่แหละครับ ชีวิตผม แต่ใครจะรู้ว่าวันหนึ่งผม จะได้เป็นส่วนหนึ่งของความสุจริตในรั้ววิทยาลัยแห่งนี้
ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะ ทางวิทยาลัยของเราจะจัดกิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียนนักศึกษา สำหรับการเลือกตั้งในปีนี้นะคะ อย่าลืมลงคะแนนเสียงให้กับคนที่นักศึกษาชื่นชอบกันด้วยนะคะ
เฮ้ยเบ้ มึงว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันจะสุจริตจริงๆเหรอวะ
นั่นดิ เราว่าเราไปแอบดูพวกผู้สมัครตัวเต็งกันหน่อยปะวะ
ไป
ไป
พวกเราเริ่มเห็นว่าการทุจริตกำลังเกิดขึ้นอย่างที่คิดไว้จริงๆ พวกมึงว่าผู้ลงสมัครประธานปีนี้เป็นไงบ้างวะ
ก็อย่างที่เห็นอะว่ามีการซื้อเสียงเกิดขึ้นอะ
เออ แต่กูว่าผู้สมัครที่ชื่อธีรพัฒน์เป็นคนดีอยู่นะ วันนี้เขาให้กูมาทำแบบสอบถามด้วยว่ะ
แล้วพวกเราควรทำยังไงดี ให้แน่ใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะโปร่งใสวะ
เราลองมาสร้างแอปพลิเคชันที่ตรวจสอบการลงคะแนนเสียงได้กันดีไหม ทุกคนจะได้สามารถรายงานคนโกงผ่านทางแอปนี้ได้ด้วย
เฮ้ยไอเดียแม่งเจ๋งดีว่ะแต่มึงว่าแอปพลิเคชันเราทำได้จริงเหรอวะ
เฮ้ยเสร็จแล้วเว้ย เฮ้ยดูดิ เสร็จแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮียเสร็จแล้วจริงด้วย
เฮ้ย
จริงด้วย
เฮ้ย เสร็จแล้วเร็ว